นี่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  เห็นไหม โอ้โห เยอะมากเลยครับ นี่ฮะ รอบสองครับ โอ้ เยอะจริงๆลงกี่รอบก็เยอะ โอเคครับผม โอ้ ตรงนี้ตัดถังเดียวก็ได้แล้วครับ อ้าว สวัสดีครับ ถึงเวลายาม ดักปลาซิวแล้วนะครับ หลังแรกนะครับขวดจัมโบ้ EP 15ครับ มาดูกันครับเนี่ยฮะ หลังแรก โอ้โห เต็มครับ พี่น้อง เห็นไหม เห็นชัดไหมครับ นี่เลย นี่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  ขวดแตกอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้เยอะขนาดไหน ครับ นี่เลยครับต้องมาเตรียมเหยื่อไว้จะได้ ใส่อีกรอบนะครับ มาดูกันครับมาดูกัน นี่ครับ นี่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  เห็นไหม โอ้โห เยอะมากเลยครับ ไม่มีตายนะครับนะสูตรผมเอาไปใช้ได้เลยครับปลาซิวไม่มีตายครับ จะออกก็มี นี่ เดี๋ยวใส่เหยื่อเข้าไปใหม่ครับดักอีกรอบนึง ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมาดักอีกรอบนึงครับ ดูว่าจะเป็นยังไงเอาหลังนี้หลังเดียว จัดเต็มไปเลยครับ เผื่อไปแล้วครับ รู้ว่ามันต้องเข้าแน่ๆก็เลยต้อง เอาเหยื่อ เผื่อไว้สำหรับหลังนี้ครับ หลังเดียว ใส่ไปเยอะๆ โอเคครับนะครับอีกรอบครับอีกรอบ อีกรอบ ดีมาก นี่ครับ นี่เป็นๆครับ ไม่มีตายครับ เดี๋ยวไปดูหลังที่สองกันครับ หลังที่สองครับ ได้เยอะเหมือนกันครับ นี่เลย นี่ เป็นๆครับเป็นๆไม่มีตาย มาดูรังต่อไปครับ หญ้ารก หน่อย พอเข้าอยู่เนาะพอได้อยู่พอได้อยู่ครับ หลังต่อไปครับ ครับใสน้ำใสเลย นี่ <coughs> เป็นๆครับตัวเป็นๆ อ้าวหลังต่อไป อ๋อ มีสองตัวครับแปลกมากหลังนี้ไม่เข้าเลย แปลกแปลกแปลก แปลกมากๆหลังต่อไปครับ หลังนี้จมแล้ว แต่ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ ไม่ตายครับสดๆ อ้าวหลังสุดท้ายของสระนี้ครับ ดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่ อ๋อปกติตรงนี้จะไม่เข้าไม่ค่อยเข้านี่นี่นี่ เห็นไหมครับ เยอะเยอะเยอะ โอเค จากนี้ก็ได้เป็นหมกอยู่นะ ไปดูสัตว์ โน่นต่อครับ มาดูหลังใกล้ๆกันครับ นี่เลย ใกล้ใกล้ใกล้ นี่ละเชือก เชือกไม่เจอ โอ้ เชือกหาย ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่นะใกล้ๆครับใกล้ๆ สดๆครับเป็นๆไม่มีตายครับ โอ้ได้เยอะอยู่ครับได้เยอะอยู่ มาดูหลังถัดไปครับ เข้าอยู่นะ เข้าอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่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  เต้นดึงๆเลยสดๆครับ อ้าวอีกหลังนึงครับ อีกหนึ่งหลัง หลังนี้เป็นแบบหลังเดิมๆครับ คือก็เข้าอยู่นะ นี่ เข้าอยู่เข้าอยู่ เนี่ยครับ เป็นแบบรูธรรมดา แบบเก่า แต่ยังมันเหลือก็เลยเอามาเสริม ได้อยู่ครับ สุดท้ายครับขวดจัมโบ้ครับ รอบที่2นะครับโอ้โห ดูแล้วเข้าเยอะเหมือนกันมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ มาดูกันเลย เยอะจริงๆตรงนี้ นี่รอบที่2นะครับเนี่ย นี่ฮะ รอบ2ครับ โอ้ เยอะจริงๆลงกี่รอบก็เยอะ โอเคครับผม โอ้ตรงนี้อัดถังเดียวก็ได้แล้วครับ นั่น ใหญ่ๆก็เต้นออก ปลาเยอะมาก นี่ ครึ่งถังครับพี่น้อง เยอะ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 สดสดครับ นี่เต้นอยู่ข้างล่างก็มี โอเคครับผมนี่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  โอ้หลายหมกเลยครับ สำหรับ EP นี้ก็ ปังเหมือนเดิมครับผมได้หลายหมกครับ อิ่มพรุ่งนี้เช้า เข้าเช้าเข้าเที่ยงแล้วครับพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ